สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะคะ เก็บตกกันหน่อยจาก การให้สัมภาษณ์คู่นะของน้องหลิงกับน้องออมกับ นิตยสารลี่ป่ะ ใช่เป็นนิตยสารป่ะ ลี่แมกกาซีนหรือป่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะก็คือลี่ทีวีนะ เป็นลี่ทีวีเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นสัมภาษณ์ล่าสุดที่ได้ ออกอากาศกันนะ เชื่อว่าหลายๆท่านคงได้ไป รับชมเรียบร้อยแล้วนะ เออก็ใครยังไม่ได้รับชมก็ไปย้อนกันได้ คราวนี้ว่าทางฝั่งโซเชียลพี่สาวจีนอ่ะ มันมีหลายประเด็นหลายคำถามเลยนะที่ถามน้องหลิงกับน้องออมอ่ะ ใช่ไหมคลิปประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีอะค่ะ ใครยังไม่ดูไปดูกันได้ก็น่าสนใจ ก็เหมือนได้รู้จักน้องหลิงน้องออมมากขึ้นไปอีกนิดนึงเก็บไปวันละนิดวันละหน่อยก็จะรู้นะคะ เกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาของน้องๆแต่ละละแต่ละด้านแต่ละเรื่องอ่ะสำหรับ คลิปนี้นะที่เอคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ โดยเฉพาะกับพี่สาวจีนเขาจะ อย่างประเด็นที่คนจีน เอ่อ โทษที อย่างประเด็นที่พี่สาวไทยสนใจก็อาจจะเป็นประเด็นที่น้องแบบว่ากิ๊กกักกับพี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบว่าซีนหวานๆซีนกุ๊กกิ๊กนะ แต่สำหรับพี่สาวจีนแล้วประเด็นที่เขาให้สนใจเป็นพิเศษ กลับกลายเป็นประเด็นอันไหนรู้ป่ะ อ่ะมารับฟังพร้อมๆกันละกัน เออาจจะเอามาแค่เสียงนะ กลัวว่าเดี๋ยวจะเอามันจะติดเรื่องลิขสิทธิ์เอามาแค่เสียงละกัน อ่ะมารับฟังกันอีกครั้งค่ะ
ส่วนร้านอาหารของน้องชาย ยังมีอยู่ไหม
<laughs> ร้านอาหารของน้องชายไม่ได้ทำแล้วครับ
น้ำมันลอย
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็นปัญหาของของสัญญาค่าเช่าแล้วเขาก็ไม่ไม่ต่อสัญญากับเรา ใช่ค่ะไว้ถ้ามีโอกาส หาที่เหมาะเจาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีโอ
อ่าแล้วก็กับคำถามนี้ล่ะค่ะ ที่พี่สาวจีนสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็ ออกลูกเชียร์ด้วยนะบอกลิงลิง เปิดอีกเถอะเปิดเลย เปิดเถอะนะ <laughs> ก็คือขอให้เปิดเถอะ เปิดอีกครั้งเถอะ รับรองว่าคราวเนี้ย ร้านอาหารของน้องชายพี่หลิงอะ คิวจะยาวเต็มเลย คือพี่สาวจีนกะเอาไว้เป็นอะไรรู้ป่ะ เป็นจุดนัดพบแหล่งใหม่ คือถ้ามาเที่ยวเมืองไทยฉันจะมาเช็คอินที่นี่ที่ร้านอาหารของน้องพี่หลิงนี่แหละ ไม่รู้จะชื่อเดิมหรือเปล่าชาชิวอะไรอย่างเงี้ย เพราะดูแล้วพี่หลิงก็ยังคงมีความสนใจว่าอยากจะเปิดร้านชาชิวอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมร้านปิ้งย่างที่น้องชายเคยดูหมูย่างอะไรอ่ะใช่ไหม เออ ก่อนหน้านั้นก็คือเขาก็สนใจปฏิกิริยาที่เขาบอกชอบมากเลยปฏิกิริยาที่น้องออมมองพี่หลิงเวลาตอบคำถามเนี้ย แล้วน้องออมก็จะยิ้มยิ้มแล้วก็แบบเหมือนกับจะชอบมองพี่สาว ช- ชอบมองพี่หลิงในการให้สัมภาษณ์ นะ แล้วก็เต็มไปด้วยสายตาที่แบบ ทั้งลุ้นทั้งเปล่งประกายแล้วก็แบบ สนใจจริงๆว่าพี่หลิงจะตอบว่ายังไงก็คือเป็นตัวแทนหมู่บ้านของพี่หลิงแล้วล่ะน้องออมเนี่ย ถ้าบอกว่าใครเป็นตัวแทนอันดับหนึ่งก็ต้องน้องออมนี่แหละ คือเวลาพี่หลิงจะพูดจะทำอะไร น้องออมจะต้องแบบว่าหันไปมองหันไปจ้องใช้คำว่าจ้องเลยก็ได้ ก็คือจะให้ความสนใจ เป็นพิเศษ นะ ก็คือทุกอย่างฉันอยากจะเก็บรายละเอียดทุกเม็ดของเธอเลย เธอจะเผยอะไรออกมา อย่างพอคำถามเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารของน้องชายพี่หลิงน้องออมก็จะแบบ ใช้คำว่าจ้องได้เลยนะ ก็คืออยากรู้ว่าว่ายังไงตกลงยังไงนะ แล้วก็เป็นไปอย่างนั้น พี่สาวจีบางคนถึงกับยั่วแทนบอกว่า เจ้าของที่ที่ไม่ต่อสัญญาแล้วเธอจะเสียใจ อ่ะ หลายคนบอกว่าใจเย็นๆ มันอาจจะเกิดจากตอนนั้นเป็นภาวะโควิดด้วยนะ ขนาดร้านน้องออมเองยังปิดไปเลย เออ ร้านอะไรของน้องออมเหรอคะ ใครรู้ก็มาแชร์กันได้นะ พี่สาวจีนเขาเปิดเอาไว้อย่างนี้ ขนาดร้านน้องออมเองอ่ะ ช่วงโควิดยังโดนปิดไปเลย ก็คือไม่ไหว ไปต่อกันไม่ไหว นะ แล้วยิ่งร้านพี่หลิงเห็นหลายท่านบอกว่าอยู่แถวเจเจใช่ไหมคะ สรุปใช่หรือเปล่า ถ้าเจเจแล้วก็ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วค่ะ ก็จะไปยังไงไหวอ่ะ ใครผ่านช่วงโควิดมาได้จนถึงตอนนี้ธุรกิจไหนนะ ถือว่าคุณยกนิ้วโป้งให้เลยค่ะ ขอย้ำนะ ธุรกิจไหนที่สามารถรันผ่านช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า มาได้ ถือว่าคุณสุดยอดแล้วค่ะ เรียกได้ว่า บริษัทคุณร้านคุณเนี่ยมี อาถ้าพูดตามตรงก็คือมีเงินสำรองเอาไว้นะ มีสายป่านยาวที่เอาไว้แบบว่า เออ พอถึงจุดที่มันต้องปิดจริงๆ แบบว่าปิดร้าน ซึ่งก็ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่ใช่ป่ะ แต่คุณยังยื้อมาได้จนตอนนี้คุณมาเปิดร้านได้ตามปกติ ถือว่าคุณสุดยอดแล้วค่ะ แสดงว่าคุณวางแผนการเงินได้แบบสุดยอดนะ ต่อไปนี้ถ้าเจอวิกฤตอะไรก็ ก็ค่อยๆแก้กันไป แต่ว่าถ้ามันไม่หนักหนาเหมือนสงครามโลกก็คงจะผ่านไปได้ แต่ถ้าหนักหนาเหมือนสงครามโลก เชื่อว่าณตรงจุดนี้นะ คนที่มีชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครเคยผ่านสงครามโลกมาหรอก คนที่เคยผ่านสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งถือว่าเป็นครั้งล่าสุดใช่ไหม ก็คงจะนะล้มหายตายจากไปจากโลกนี้ไปเรียบร้อยแล้ว คิดว่านะ จะยังเหลือไหม คิดว่าเหลือคงน้อยมาก แต่คิดว่าไม่น่าเหลือแล้วนะ เพราะฉะนั้นจะพูดได้เลยว่าณปัจจุบันนี้คนที่เคยมีประสบการณ์สงครามโลกครั้งที่สองไม่น่าจะมีเหลือแล้ว หลงเหลือแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะเกิดสงครามโลกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งใหญ่ก็เชื่อว่าทุกคนก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน ถึงตอนนั้นก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันละกัน แต่ณตรงจุดนี้พี่สาวจีนยืนยันว่าเปิดอีกครั้งเหอะ นะ เปิดอีกครั้งเหอะ อยากให้เปิดเพราะว่า บางคนถึงขั้นยังไงรู้ป่ะ ถึงขั้นว่าอยากจะมาสมัครเป็น ลูกน้องของร้านน้องชายพี่หลิงเลยล่ะ นะ ณ จุดนี้เขาบอกเขาว่ามาเมืองไทยเขาพูดทำนองว่าเขามาเมืองไทยทุกปีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามา เพื่อถ้าได้เป็นพนักงานของพี่หลิงได้เนี่ยเขาก็ยอม เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแบบจะได้สนิทชิดเชื้อ คล้ายๆว่าเป็นโอ้ยเปิดบริษัทอันนึงมันก็เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันนะเนอะมันก็เหมือนร่วมหัวจมท้ายกันกับพี่หลิงอะพี่หลิงเปิดเหอะน้องชายดูแลก็ตามเดี๋ยวหนูช่วยดูให้หนูจะสมัครเป็นพนักงานเออน้องสาวจีนบอกอย่างนี้นะหลายคนก็ขำบอกเธอถือสัญชาติอะไรอะสัญชาติจีนไม่ได้นะอย่างหลิงอะพี่หลิงกับน้องชายน่าจะถือสัญชาติไทยถึงได้เปิดร้านอย่างนี้ได้เพราะว่าฉันน่ะเคยมีประสบการณ์ตอนนั้นน่ะฉันอยากจะเปิดร้านอาหารเออไม่ใช่ร้านอาหารร้านไอติมมี่เสว่มี่เสว่ที่เราทานทานกันอย่างเกร่อตอนเนี้ยเขาบอกเขาเนี่ยตอนแรกอะอยากจะลงทุนกับเพื่อนมาเปิดที่ไทยแต่แบบขั้นตอนอะไรมันยุ่งยากมากเพราะว่า เราอะเป็นคนจีนถือสัญชาติจีนใช่ป่ะมันต้องไปหาคนมาร่วมลงทุนที่เป็นคนไทยนู่นนี่นั่นมันยากฉันก็เลยพับโครงการไปเลยแล้วเป็นไงล่ะตอนนี้ คนอื่นเอาไปกินมี่เสว่แบบโอ้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามใช่ไหม ใครทานแล้วเป็นไงบ้างคะมี่เสว่เอาลอกเรื่องอะเอเออก็มาแชร์กันหน่อยเอหรอให้ผ่านก็ก็เมนูดังๆของเขาอะค่ะพวกไอตรงไอติมอะไรนั่นน่ะ นะแล้วก็ส่วนชาไข่มุกเอต้องขอบอกว่าไม่ผ่านตรงไข่มุกหรือว่าเอไปเจอสาขานั้นก็ไม่รู้นะ ไข่มุกยังเป็นไตเลยโอ้โหชานมไข่มุกคุณต้องของคนไทยค่ะเอเคยไปกินที่ไต้หวันเจ้าตำรับใช่ไหมชานมไข่มุกใช่มาจากไต้หวันป้าน่าจะไต้หวันนะ ของเขาจะออกจืดๆแต่รู้ว่า healthy อ่ะแต่ของคนไทยจะหวานนิดนึงอ่ะก็แล้วแต่เราสั่งร้านไปใช่ไหมแต่มี่เสงทำให้ผ่านอาจจะเป็นที่สาขานั้นแต่ให้ซ้ำไหมไม่ สำหรับเมนูชานมไข่มุกเอนอกเรื่องไปไกลแล้วอีกนิดนะมาแชร์กันได้นะใครกินมี่เสวยแล้วเป็นยังไงก็คือเป็นแบรนด์จีนที่มาตีตลาด ไทยได้ไหมมาตีตลาดไอติมมหาชัยเหรอไม่ใช่คนละกลุ่มเอเอไปกันใหญ่เอกลับมาก่อนเอาเรื่องร้านพี่หลิงก่อนก็พี่สาวจีนบอกว่าอย่างนี้ละค่ะก็ตามนี้นะเขาบอกว่าอยากให้เปิดอีกครั้งคิดว่าน่าจะไม่เหมือนตอนช่วงวิกฤตโควิดแล้วอีกคนหนึ่งตั้งคำถามเธอแสดงว่าร้านน้องชายพี่หลิงอะ ประมาณว่าขายไม่ค่อยดีหรือเปล่าก็เลยไม่มีเงินพอมากพอที่จะไปจ่ายค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยพอเขาขึ้นค่าเช่าก็เลยไม่ไหว โอ้โหถ้าเปิดที่ เจ เจ จริงๆนะ เออเอาจริงๆ เจ เจ ตอนหลังคนก็เดินน้อยลงเพราะตั้งแต่มี แพลตฟอร์มออนไลน์ช้อปปิ้งอ่ะ เจเจ คนน้อยลงเยอะ โอ้ยแต่ก่อนเหรอยังไม่มีแพลตฟอร์มออนไลน์อ่ะ เราจะช็อปจะหาอะไรของแปลกแปลกสักครั้งหนึ่งเราต้องไป เจ เจ ไปหาได้เจอทุกอย่างได้ที่ เจ เจ แต่ณจุดนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เจอทุกอย่างได้ที่ Shopee Lazada ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เอไม่ได้อยากดัดจริต แต่เอกลัวไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะ เอออะไรหรือเปล่านะ โอ้ยเรื่องลิขสงลิขสิทธิ์อะไรเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้มัน sensitive เหลือเกินก็เลยออกเสียงไปอย่างนั้นต้องขอประทานอภัยแต่คิดว่ารู้กัน ใช่ไหม เจ เจ เนี่ยแต่ก่อนเป็นอะไรที่ถ้าใครอยากจะหาอะไรสักอย่างต้องไป เจ เจ นะ แต่ณตอนนี้ไม่ใช่จะหาอะไรสักอย่างคุณก็เข้าเนี่ยออนไลน์ไปเดี๋ยวก็เจอ ไป เจ เจ บางทียังไม่เจอเลย หรือว่าเจอก็คงราคาแพง แต่ถ้าคุณอยู่ออนไลน์คุณก็เปรียบเทียบราคาร้านโน้นร้านนี้ได้ มันก็เลยเป็นเสน่ห์ความเป็น เจ เจ มันเลยมันเลยมันเลย drop ลงไปอย่างมาก ก็โลกมันเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยน หรือว่าเอาจริงๆนะ ถ้ามันมาอีรอบนี้ เอ๊ะ แต่เคยได้ยินใครบอกว่าน้องชายพี่หลิงตอนนี้ก็ยังทำอยู่แต่ไม่ได้เปิดหน้าร้านแต่รับคล้ายๆ delivery อย่างนี้ป่ะ อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆ ไม่รู้เลยจริงๆนะ หลายคนบอกน้องออมฟังแล้วก็ยิ้มยิ้มย่อง อย่างน้อยฉันก็ได้ไปกินมันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แซวๆกันไปก็เอาไงคะ คนไทยอยากให้เปิดไหม เอหรอ เออ ถ้าให้ถามความเห็นเอนะ ร้านหรอ เออ เปิดได้แต่ทำเลไม่จำเป็นจะต้องเป็นทำเลทอง เจเจ ถือเป็นทำเลทอง เพราะว่าตอนนั้นพี่หลิง พูดตามตรงพี่หลิงก็ยังไม่ได้โด่งดัง แต่ณตอนนี้พี่หลิงโด่งดังแล้ว พี่หลิงจะเลือกที่ไหนเลยก็ได้ที่จะเปิด <laughs> เอาจริงๆ เดี๋ยวแฟนๆ ด้อมๆเขาก็ตามไปตามเองแหละ เพราะตอนนี้พี่หลิงมีชื่อเสียงแล้ว ขอแค่ให้บอกว่าอยู่ที่ไหนนะ เธอจะอยู่ที่ไหน ฉันนั้นไม่เคยห่าง ใครทันเพลงนี้ เออะไรอะ อะไรอะไรของเอ เออ เพลงพี่เบิร์ดไง เพลงนี้เพราะนะ เออ ใช่ไหมใช่ไหม เอมองว่าพี่หลิงไม่จำเป็นต้องหาทำเลทองแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นทองหล่อ โอ้โห ทองหล่อ เนาะ มันก็แพงอยู่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวทำเหนื่อยนะ ขายดีก็จริง เดี๋ยวไปหมด จ่ายค่าเช่าหมด อาจจะหาที่มันไม่ต้องแรงอ่ะ เดี๋ยวพี่สาวจีนเขาก็มาตาม คือต้นทุนนี่เป็นอะไรที่ถ้าคุณคุมอยู่นะ แล้วกำไรคุณจะเห็น ถ้าต้นทุนคุณคุมไม่อยู่ ต่อให้คุณขายดียังไง มันหลุดไปที่ต้นทุน แล้วยิ่งเป็นต้นทุนสถานที่ไปเข้ากระเป๋าคนอื่น เหมือน เหมือนเราทำงานให้คนอื่นน่ะ ขายดีนะ โอ้ย ทำไม่หยุดเลย แล้วยิ่งในหมวดอาหาร คือคุณต้องทำไม่หยุดอ่ะ คุณต้องทำให้ลูกค้าทานอ่ะ คุณถึงจะได้เห็นรายได้ใช่ป่ะ อืม เอเห็นว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าเอาจริงตอนนี้ร้านอาหารเยอะมาก คราวนี้กลุ่มลูกค้าพี่หลิงก็คือกลุ่มด้อมพี่หลิงนี่แหละ โอเค ถ้าวันหลังมันอร่อยจริงมันอาจจะ นะ อาจจะขยายฐานลูกค้าอะไรไป แต่ณตอนนี้กลุ่มลูกค้าของพี่หลิงก็คือ เมนเมนหลักๆเลยที่เขาพร้อมเปย์ก็คือกลุ่มพี่สาวจีนพี่สาวไทยนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นทำเลเอาแค่แบบอย่าแพงมาก ไม่ต้องทำเลทองทองหล่ออะไรอย่างพวกนั้นมันแพงระยับ สีลงสีลมแพงระยับ เอาดาวลงมาหน่อยไหม ดาวลงมาหน่อย เออ อะไรอย่างเงี้ยก็ลองคิดดูอะค่ะ เดี๋ยวแฟนๆเขาไปตำเองแหละ ต้นทุนสถานที่นี่ต้องคุมให้อยู่ แค่นั้นแหละ หรือว่าควรเปิดไหมเปิดก็ดีอะ เพราะว่าแฟนๆเขาอยากมาตำไง เขาอยากมากิน Delivery ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องทำ Delivery ด้วย คราวนี้หลายคนถามว่าน้องชายพี่หลิงตอนนี้ทำอาชีพอะไร ไม่มีคำตอบหรอกค่ะ บางคนหลายคนก็บอกว่าน้องชายเพิ่งเรียนจบ สงสัยยังหางานทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เอเคยเห็นคอมเมนต์จากช่องเอเองแหละบอกว่าตอนนี้น้องชายพี่หลิงก็ยังทำอยู่แต่ทำส่ง ก็คือทำสั่งมาแล้วก็ส่ง ไอ้อย่างเงี้ยก็ดีนะ ไม่ต้องมาทำเผื่อ เดี๋ยวเผื่อของกินนี่ถ้าขายไม่หมดจะไปเก็บที่ไหน เก็บแล้วมันก็ไม่สดมันก็ไม่อร่อยใช่ป่ะ ทำตามสั่งอย่างนี้ก็ดี หรือว่าเปิดหน้าร้านอะแต่อย่าไปสัญญานานมากปีต่อปี เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพี่สาวจีนน่ะจะมาตามพี่หลิงอะนานเท่าไหร่ อันนี้ก็พูดกันตามตรง แล้วก็ต้องทำอะไรก็ต้องรอบคอบใช่ป่ะ เรื่องการเงินการทองไปลงทุนซีซัวเดี๋ยวทุนไปจมแล้วมันอยู่เฉยๆดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เหมือนเดี๋ยวทำไปทำมาขายดีนะ ขายดีจนเหนื่อยแต่ไม่เห็นกำไรเคยเจอป่ะ เพราะว่าร้านอาหารเป็นอะไรที่โอ้โห ถ้าคุณเปิดร้านทีไหนจะลูกน้องอะใช่ไหม ค่าเฟอร์ ค่าตกแต่งค่าอะไรก็คือต้องคุมต้นทุนให้อยู่เลยอะ แต่เห็นร้านก่อนของน้องชายพี่หลิงก็เป็นร้านธรรมดาธรรมดาเลยเนาะ ร้านเหมือนแบบธรรมดาเลยอะ เอออย่างนั้นแหละดี ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรซะหรูหรานะ ให้เอคิดนะ แต่เอาเงินน่ะมันลงทุนกับพวกคุณภาพสินค้า คุณภาพอาหาร ทำให้มันสุดฝีมือ เนื้อก็เนื้อ เลือกที่มันเป็นเนื้อแบบออร์แกนิกอะไรจุดขายอะไรมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เออเนื้อที่ชาชิวของหลิงนะคะ ร้านหลิงจะเลือกเนื้อออร์แกนิก ร้านพี่หลิงอาจจะเป็นร้านธรรมดาเลยก็ได้ แต่ว่าเนื้อเป็นเนื้อออร์แกนิก อะไรอย่างเงี้ย เช่น เช่น เอยกตัวอย่าง ต้นทุนคุมให้อยู่ สถานที่ไม่ต้องแบบว่า โอ้โห เกรด เอ เดี๋ยวฉันน้อยหน้าดาราท่านอื่นไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปสนเขาหรอกค่ะ พี่หลิงไม่สนหรอก ขนาดการแต่งกายพี่หลิงยังไม่สนเลย ฉันก็ใส่เสื้อซ้ำๆอ่ะ ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ เพราะฉะนั้น เอว่าพี่หลิงรู้แหละ พี่หลิงหัวการค้า พี่หลิง ใช่ไหม เออ นั่นแหละ พี่หลิงรู้ แต่เอก็อันนี้แค่มาแชร์ความคิดเห็นของเอว่าอย่างนี้ หลายคนบอก แล้วพ่อแม่พี่หลิงอยู่เมืองไทยด้วยป่ะ เธอเขาอยู่เมืองไทยกันทั้งครอบครัว เออ แล้วน้องชายอยู่กรุงเทพป่ะ หรืออยู่ที่ไหนอะไรยังไง ก็คือลามไปถึงอยากรู้ว่า พ่อแม่พี่น้องพี่หลิงเนี่ย อยู่ดีกินดีไหม อยู่ที่ไหน อะไรอย่างเงี้ย หลายคนบอก มีอยู่คนนึงโพ่งขึ้นมาบอกว่า ก็พี่หลิงก็อยู่กับน้องชายที่กรุงเทพนี่แหละอยู่ด้วยกัน เธอรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ฉันจำได้พี่หลิงเคยสัมภาษณ์ไงบอกว่าเวลาลืมกุญแจก็ได้น้องนี่แหละที่ช่วย เอ๊ะ แต่ฉันดูแปลดูซับแล้วเขาหมายถึงน้องออมนะ เธอไปฟังดีๆ เธอไปฟังดีๆ ในสัมภาษณ์นะภาษาไทยนะ อันนี้พี่สาวจริงในสัมภาษณ์นะภาษาไทยเขาบอกแค่ว่าน้อง ไม่ได้บอกเลยว่าเป็นน้องออม บอกว่าเวลาหลิงลืมกุญแจก็จะอะไรอะอยู่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยให้น้องช่วยอะไรประมาณนี้อยู่กับน้องอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมสัมภาษณ์นั้นน่ะเออที่เคยเป็นประเด็นกันแล้วก็กรี๊ดวีดไว้ว้ายน้องออมมีกุญแจบ้านพี่หลิง สรุปแล้วเออคนนี้เขาก็ใครใครดูสัมภาษณ์นั้นน่ะเอตอนนั้นยังไม่ได้ดูเลยอ่ะตอนนั้นเอยังไม่ได้ตามพี่หลิงน้องออมเลยอ่ะใครตามแล้วแล้วแบบเออสัมภาษณ์จริงๆเขาพี่หลิงพูดว่าน้องออมไหมหรือว่าน้องเฉยๆมีคนหนึ่งเขาตีความว่าพี่หลิงอ่ะพูดว่าน้องเฉยๆไม่ได้บอกว่าน้องออมและน้องในที่นี้ก็เลยให้คิดได้ว่าเป็นน้องชาย ซึ่งถามเอเหรออันนี้ความเห็นส่วนตัวเอยังไม่ได้ฟังสัมภาษณ์นั้นนะแต่เอเห็นว่ามีความเป็นไปได้ว่าก็อยู่กับน้องชายที่กรุงเทพนี่แหละไม่ได้หมายถึงน้องออมหรอกเอ๊ะหรือว่าหมายถึงน้องออมอ่ะแล้วก็บางคนก็บอกน้องออมก็อยู่ด้วยกันเธอก็นี่ไงเขาอยู่กันสามคนนะมีพี่หลิงน้องชายพี่หลิงใช่ป่ะแล้วก็น้องออมไงเขาอยู่ด้วยกันแล้วเคยเนี่ยเออเคยค้างอะไรด้วยกันเป็นอย่างนั้นไปแล้วพ่อแม่ล่ะพ่อแม่อยู่ไกลก็ฉันเห็นงานแฟนมีตพ่อแม่พี่หลิงไม่เคยมาให้กำลังใจเลยอ่ะไม่เหมือนของน้องออมใช่ป่ะเธอพ่อแม่พี่หลิงอยู่ไกลจากกรุงเทพมาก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 เธอต้องใช้เวลา หกถึงเจ็ด ชั่วโมงในการโดยสารมากรุงเทพเพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างพ่อแม่พี่หลิงอ่ะค่อนข้างอายุเยอะแล้วแล้วก็เป็นคนนอกวงการมากๆไม่คือไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับวงการบันเทิงเลยก็กลัวว่าเดี๋ยวมางานแฟนมีตเดี๋ยวนักข่าวหรือใครไปสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นตอบผิดขึ้นมาเดี๋ยวเป็นปัญหาเป็นเรื่องก็เลยตัดปัญหาไม่มาซะเลยอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจอย่างห่างๆอย่างห่วงๆอะไรอย่างเงี้ยเออเขาวิเคราะห์ดีนะคือเท่าที่เอฟังคำวิเคราะห์ของพี่สาวจีนมันมีความเป็นไปได้สูงเอไม่ได้บอกว่าถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีความเป็นไปได้สูงว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างนี้นะแต่ก็ต้องบอกก่อนหลายคนบอกว่าพี่สาวจีนจะมารู้ดีกว่าพี่สาวไทยได้ยังไงอ่ะก็นะใครรู้ก็มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าสรุปยังไงประเด็นที่หนึ่งก็คือนะก็คือก็คือเรื่องกุญแจอะว่าสัมภาษณ์นั้นอะพี่หลิงบอกว่าน้องเฉยๆหรือว่าน้องออมนะแล้วก็ประเด็นที่สองใช่ไหมว่าพ่อแม่พี่หลิงไม่เข้ามากรุงเทพมาดูแฟนมีตน้องหลิงบ้างก็เพราะเนี่ยก็กลัวเรื่องอันนี้ด้วยหรือว่าเอาจริงนะถ้าอีรอบนี้นะอย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าบอกอะไรเอก็พ่อแม่พี่หลิงก็เป็น introvert เฮ้ยนะเอาไปกันใหญ่ไปกันใหญ่สมัยรุ่นพ่อแม่พี่หลิงยังไม่มีเลยคำว่า introvert extrovert ในสังคมเมืองไทยนะเออก็อันนะอันนะก็เป็นอีกเรื่องราวที่เอเห็นว่าเออเขาจับ point ดี point เนี้ยน่าสนใจแล้วก็ เป็นเรื่องที่มันก็เรื่องปากท้องอะเนอะแล้วก็รู้อยากรู้ว่าพี่หลิงจะวางกลยุทธ์ยังไงต่อไปมันแสดงถึงมันสมองของพี่หลิงในการเปิดร้าน คือเรารักใครเราตามใครเราชื่นชอบใครเราก็อยากจะชื่นชอบคนที่ มี vision อะไรเอ vision มี vision มีวิสัยทัศน์มีมุมมองอะไรโอ้โหยิ่งถ้าพี่หลิง น้องออมรูปลักษณ์หน้าตาอย่างนี้นิสัยอย่างนี้แล้วยังเป็นคนมี vision มีการมองการไกลเป็นคนเก่งอ่ะเออพูดง่ายๆเป็นคนเก่งอ่ะ โอ้โหรักตายหลงตายเลยค่ะแค่นี้ก็หลงจะตายอยู่แล้วถ้ายิ่งรู้สึกว่าเออน้องเขาเป็นคนเก่งว่ะถ้าสมมตินะทำธุรกิจก็เก่งว่ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห นะ ตายสลบเลยค่ะแบบโอ้ฉันรักไม่ผิดคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งแบบ มันเสริมอะเสริมแบบ เออใช่ไหมคนเรามันมันเดี๋ยวนี้มันก็ต้องมีความเก่งด้วยอะแล้วด้อมจะชื่นชมอย่างมากว่าฉันตามคนไม่ผิดฉันไม่ได้ฉันตามคนมีสมองนะเว้ยฉันตามคนที่แบบไม่นะไร้สาระไปวันๆนะเว้ยอืมพี่หลิงน้องออมไม่ไร้สาระหรอกค่ะแหมงานยุ่งขนาดนี้ยังจะปลีกตัวมาเปิดร้านของตัวเองได้ใช่ไหมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันตรงนี้แล้วกันใครมีมุมมองความคิดเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับพี่สาวจีนยังไงยังอยากให้พี่หลิงเปิดร้านชาชิวอีกครั้งไหม นะ พี่สาวจีนวางแผนแล้วจะมารวมพลเป็นจุดนัดรวมพลที่ร้านพี่หลิงนี่แหละแต่ต้องสั่งของพี่หลิงมากินด้วยนะไม่ใช่มารวมพลเช็คอินกันเฉยๆโหพี่สาวจีนคุณไม่ต้องบอกหรอกค่ะ เขาสั่งแล้วสั่งเผลอๆเหมาหมดร้านก็เคยเออเออเออล่าสุดเดี๋ยวเอลืมอีก เอไปเห็นเห็นอะไรเอเอเห็นเอรู้และเอก็จะบอกว่าคือเอไปแอบเห็นในสื่อโซเชียลจีนนะทีทีของเวอร์ชันจีนอะ เออพี่สาวด้อมพี่หลิงอะบีบีจูอะเขาเริ่มเขาบอกว่า เออเมื่อวานเย็นหกโมงเย็นน่ะจะมี พี เค เอก็ตกใจเฮ้ยพี่หลิงมา พี เค ที่เวอร์ชันจีนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เออะ ยุ่งนะไม่ว่างก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมีพี่หลิงมา พี เค ด้วยเปล่าหรือว่า พี เค ในนามของด้อมบีบีจูเขาบอก พี เค นะบอกอุ้ยเธอลองเปิด พี เค เห็นเขาเมาเมากันบอกว่าเปิด พี เค นะส่งของขวัญให้เต็มเลยคือเขาเริ่มเหมือนกับว่าเริ่มจะ donate แล้วก็เริ่มหารายได้เพื่อ เพื่อที่จะมาฉลองวันเกิดพี่หลิงในปีหน้านะครบรอบสามสิบปีของพี่หลิงในปีหน้าเธอมันอีกตั้งไกลเลยนะเดือนพฤษภาเดือนห้าเลยนะปีหน้านะประมาณอีกครึ่งปีได้เลยนะ ฉันจัดใหญ่ ประมาณว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆฉันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยบ้านบีบีจู โอ้น่าสนใจมาตื่นเต้นนะว่าเขาจะ อย่าบอกนะว่าเขาจะซื้อบ้านให้พี่หลิงอะฉลองวันเกิดสามสิบปีอะ คุณ เฮ้ย พูดไปพูดมาก็ชักจะขนลุก จะทำเป็นเล่นไปใจพี่สาวจีนถึงนะเว้ย หรือว่าเขาเล่นโดเนทกันแบบเริ่มแบบสะสมเงินกันเป็นครึ่งปีคุณคิดว่าไงอ่ะ คือของชิ้นนั้นต้องไม่ใช่เล็กๆแน่ๆอ่ะต้องเป็นของชิ้นใหญ่แบบแล้วก็คือก็รู้อ่ะพี่หลิงก็เป็นคนพูดเองว่าอยากได้บ้าน ใช่ไหม ก็เนี่ยแหละสิ่งที่พี่สาวจะทำให้พี่หลิงได้ก็คือซื้อบ้านให้พี่หลิงไปเลยค่ะจะเรือนหอหรืออยู่เองกับพ่อแม่พี่น้องนั่นล่ะนั่นล่ะ หุย ตื่นเต้นคุณทำไปเล่นไปอิงฟ้าชาลอตยังได้โฉนดที่ดินเลยพร้อมบ้านอ่ะที่ภาคใต้อ่ะใครที่ติดตามอิงลอตอยู่ใช่ไหมใช่โอนโฉนดที่ดินวันนั้นน่ะทำพิธีกันแบบแล้วระดับน้องหลิงอ่ะคุณคิดว่าไงนะตอนนี้คือฮอต พลุแตก นะคุณไม่ต้องอะไรงานวันรับปริญญาน้องออมยังปาเข้าไปมีคนมารวบรวมแล้วสามล้านเก้าเกือบสี่ล้านเอาจริงๆเงินสี่ล้านมันก็พอจะซื้อบ้านได้นะเพียงแต่ว่ามันก็มีหลายเกรดใช่ป่ะมันก็คงไม่ไม่สมฐานะนะลูกคุณของน้องทั้งสอง พี่สาวจีนคงจะเล่นใหญ่เอว่าซื้อบ้านและที่ดินอ่ะ เอ้าไม่รู้ไม่รู้อีกครึ่งปีมาเจอกันเอยาวไปก็น้องหลิงเขาเกิดเดือนพฤษภาแล้วจะยังไงมันก็ต้องเฉลยกันวันนั้นน่ะ นะอีกครึ่งปีมาดูกันพี่สาวจีนเขาสะสมเงินไปซื้อของขวัญอะไรในวันเกิดพี่หลิง อีกครึ่งปีนะสัญญากันนะสัญญากันมะมาเจอกันนะมาเจอกันนะที่ช่องนี้มาดูซิ ว่านะของขวัญที่พี่จีนเขาโอ้โหเฝ้าสะสมเพียรแบบ มาครึ่งปีเนี้ยเขาทำอะไรให้พี่หลิงอ่ะเออเอามาเมาส์ก่อนเดี๋ยวกลัวลืมนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ